สวัสดีค่ะพี่พรค่ะ จากญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่จะพาดูผักในสวนค่ะ วันนี้ก็วันที่ 29 เดือน 4 นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรมั่ง มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมั่ง นี่ผักขี้หูดลงเดือน 4 ก็ ค่อนข้างจะใช้ได้เนาะ นี่ชีลาววานกลางเดือน 4 ประมาณวันที่ 15 นี่แหละ กำลังขึ้นออกดีอยู่ ลาวหวานไม่ค่อยขึ้นเลย ขึ้นเป็นกระจุกกระจุก หญ้าก็เยอะ อันนี้ก็ผักสลัด ไม่ห่อแบบนี้ไม่ห่อ ผักสลัด อันนี้น่าจะเป็นชนิดห่อ ทางนี้เป็นสตรอเบอรี่ลงแบบทิ้งๆขว้างๆ เพิ่งจะให้ปุ๋ยไปประมาณอาทิตย์ก่อน แล้วเจอฝนกำลังดีอะ สวยขึ้นมานิดนึง อันนี้เป็นต้นกล้วยปลูกปีที่แล้ว ปลูกเอาใบ น้องเขาให้มา พริกขี้หนูเพาะในกระถาง เวลาจะปลูกก็ยกทั้งกระถางออกไป แล้วก็ค่อยๆดึงออกไป แล้วก็ลงแปลงดินได้ อันนี้เป็นพริกกับมะเขือที่วางไว้เมื่อคืนวานก่อน ให้เขาเจอน้ำฝน ตอนนี้เริ่มเอาออกมาวางไว้ข้างนอกแล้ว อันนี้เพาะดอกไม้ว่าจะปลูกในสวนพริกกับมะเขือ สงสัยต้องได้เพาะใหม่ เจอแมลงแทะจะหมดละ นั้นก็มะเขือเปราะ แยกประมาณต้นเดือนของเมษา ถั่วฝักยาว แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเปราะ มะเขือเปราะแยกประมาณ เดือนนี้ค่ะ นี่ก็จะบวบ แล้วก็ ต้นมะเขือเทศ พริกกะเหรี่ยงกับมะเขือเปราะ อันนี้ก็ฟักทองแล้วก็แตงกวา ถั่วพุ่มสีม่วงลองลงปีนี้ นี่ก็แตงกวา มะเขือเทศ เพาะต้นกระเจี๊ยบสีเขียวค่ะ เจอแมลงแทะแล้วเนี่ย เพาะผักปัง อันนี้สภาพข้างในกรีนเฮาส์ของวันที่ 29 เดือน 4 ค่ะ อันนี้ผักแพรหรือผักไผ่ ผักนี้ถ้าปลูกในข้างนอกก็ได้ไม่ตาย เดือน 4 เดือน 5 เขาก็งอกมาเอง บัวบกลองลงดิน ต้นมะเขือเปราะ พริกขี้หนูปลูกในกระถาง หอมแบ่งกับคะน้าค่ะ ผักตั้งโอของญี่ปุ่นค่ะ กำลังงาม สาระแหน่ บก อันนี้เป็นต้นข่า ลงในกระถางปีที่แล้วค่ะ อันนี้เป็นผักบุ้งตอนนี้วันที่ 29 เดือน 4 ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เริ่มจะแตกกอแล้ว อันนี้คะน้านอนในมุ้ง อันนี้ผักกาดเขียวปีชนิดห่อ ตอนนี้จะออกดอกแทงยอดแล้ว ขึ้นลำแล้ว ถ้าปลูกหน้าหนาวก็เขาจะห่อสวย อันนี้พอปลูกจากหนาวมาเจอร้อนก็จะเป็นแบบนี้ ผักกาดเขียวปีแบบไม่ห่อ อันนี้เขาแตกแขนง แตกแขนงสวยด้วยเนาะ สวยมากเลย เอาไปทำแกงอ่อม หรือแกงแคทางเหนือเนาะ อันนี้เป็นผักกาด แบบชนิดที่เขากินหมากหรือเปล่า เขาเรียกผักขี้หูดเนาะ งามเลย รู้สึกว่าจะเจอน้ำฝนแล้วจะล้มละ อันนี้เป็นผักชีไทยที่พี่ลงเดือน 4ค่ะ เป็นแบบหยอดเม็ด พอเจออากาศ ร้อนแล้วจะขึ้นลำแล้ว นี่ค่ะเขาจะขึ้นลำแล้ว เดี๋ยวก็ออกดอก ถ้าหน้าหนาวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าหน้าร้อนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ผักชีไทย ผักชีไทยหน้าร้อนที่ญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะขึ้นลำ แล้วก็จะออกดอก แต่ถ้าหน้าหนาวเขาก็จะนั่งแล้วรากเขาจะโตค่ะ นี่เป็นดอกไม้ที่คุณย่าเขาปลูกไว้ข้างๆบ้าน ชื่อญี่ปุ่นเรียกซูซูยินี่แหละ ตอนนี้เขากำลังออก เดี๋ยวก็จะร่วงแล้ว ค่ะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ